คืนนี้นอนแคมป์กี่ทุ่มครึ่ง
Tonight stay in camp 10:30.
16,500นี่จากคุณจากท่านศุภชัย ท่านศุภชัยสุภโชคเล่นกับประจวบพรุ่งนี้ต่อ 2-1
แปลว่า
ให้ลอง 50,000 ถ้ามึงสองคนใครยิงได้
ไม่เข้าใจ
มึงก็ได้100,000แต่ถ้ายิงไม่ได้มึงสองคนยิงไม่ได้เนี่ย
ศุภณัฏฐ์ด้วยครับ
บวกศุภณัฏฐ์ด้วย
อ๋อมึงให้ต่อ 3-1 เลยเอาศุภณัฏฐ์อีกคนเหรอ
แปลว่ายังไงเหรอแปลว่ายังไงเหรอไอ้ 3-1 แปลว่าอะไรอธิบายก่อน
คือต่อ 2-1ให้เขาลอง 50,000 ถ้าเขา3คนเนี่ยใครก็ได้ยิงได้พรุ่งนี้เนี่ยเขาจะได้100,000
เอาไหมศุภณัฏฐ์ ศุภณัฏฐ์ไหนว่าศุภณัฏฐ์อะ เอาหน้ากากออกหน่อยได้ไหม อ๋อรังเกียจแม่เหรอ ว่าไงศุภณัฏฐ์ศุภณัฏฐ์ว่าไงครับ
ได้ครับผม
ได้ครับนี่คือศุภณัฏฐ์สุภาอ๋อท่านศุภณัฏฐ์ท่านศุภณัฏฐ์ท่านสุภโชคท่านศุภชัย ตกลงไหม
โอ้มึงจะต่อมากไปแล้ว สามคนสามคนแบบนี้สามคน
ได้ครับผม
ได้นะ 50,000 นะ ให้มึงสามคน
เข้าได้200,000
อะไรนะ
200,000
เร็วไอ้เช็ครีบต่อรองเร็วเร็ว
ได้100,000ครับ
ฮะเร็วรีบต่อรองเร็วเร็ว
200,000 ๆนึกว่าได้200,000
อะไรล่ะจะพูดดัง
ถ้า200,000ก็ต้องลอง100,000ดิไอ้เหี้ยเอาเปล่า เอาเปล่า
ๆเอานี่สามคนน่ะ
คนละ 30,000
คนละ 30,000 เอง
ในตัวยุเนี่ยในตัวยุเนี่ย
สรุปจะได้จ่ายเงินถูก
แสนเดียวก็พอ
ฮะ ฮะ
100,000 100,000ครับ
ฮะ
ใช่
สามคน 100,000 ใช่ไหม
3 คน 100,000 นี่คือถ้าได้คือได้200,000
ไม่ใช่ก็ได้
ได้100,000
100,000ก็เอาคนละ 50,000
เสีย 50,000
50,000
ไปหยิบมาจากไหนไปหยิบมาจากไหนเนี่ย
จากเงินโบนัส ท่านสุภโชค กับท่านศุภณัฏฐ์ก็ไม่รอด
คนละ
16,500
เอาไม่ต้องเอา 16,000 ก็พอใช่ไหมไอ้หอยอาร์มเอาแค่เอา 16,200 นะ
โอเคเหลือ 16,000
16,000 เดี๋ยวคืน
เท่ากันเดี๋ยวว่ากูรักไม่เท่ากันนะ
คืนมา 200 พรุ่งนี้ใครลงเนี่ยกองหน้านี่ใครลงบ้าง
พรุ่งนี้ไอ้นี่สตาร์ท
ใครไหน
เนี่ยและไอ้สองคนนี้สำรองเอาไหมราคาเสมอเสมอ
เสมอเสมอแปลว่าอะไรอธิบายด้วย
คนอ่ะ เอาเปล่า เอาเปล่า สามคนอ่ะ50,000เอาเปล่า เอานะโอเคนะท่านสุภโชคท่านศุภชัยท่านศุภณัฏฐ์ นะ50,000นะ
ไอ้ศุภณัฏฐ์มันท่านศุภณัฏฐ์มันไม่พูดเลยเลยไอ้พี่มันพูดคนเดียวเนี่ยมัน
ใครยิงก็ได้มึงสามคนเนี่ยไม่นับตอนยิงจุดโทษนะ ไม่มีจุดโทษนะ
ถ้าได้ได้เท่าไหร่ถ้าได้ได้เท่าไหร่
ถ้าได้ก็ได้50,000ไง
ถ้าได้50,000ถ้าเสียล่ะ
เสียก็เสีย50,000เพราะนี่ราคาเสมอเสมออยู่แล้ว แมตช์พรุ่งนี้มันแบบ
ต่อรองนี่
ฮะเดิมดีกว่า
โอ้โห อะไรเหมือนแมตช์ประจวบ คืออะไรแมตช์ประจวบเหมือนแมตช์ประจวบเหมือนตรงไหน
เอาเร็วอามเอาดิ
เอาให้เป็นตัวแทนแล้วให้เป็นตัวแทนแล้ว
เอาเร็วตัดสินใจดิ
ได้มึงเยอะขึ้นกว่าเดิมไปซ่อมรถเต่าด้วย
ไอ้กัปตันลงไหมเนี่ยพวกเนี้ย กัปตันลงไหม
ใคร
กัปตันอะ
ไอ้กัปตันลง
เกี่ยวด้วยไหม
กัปตันนี่มันไม่เคยกล้าลงทุนเลยพี่อะไรที่มันไม่ชัวร์นะมันไม่เอาเลยต้นเนี่ย ไม่เคยช่วยน้องเลยไหม
ไม่เคยเลยไม่อาร์ม
เอากูเพิ่มให้ก็ได้กูเพิ่มให้เป็น100,000พรุ่งนี้เอาป่ะ
สามคนใช่ไหมเอาดิเอาดิ เอา
กูให้100,000
ใครท่านศุภชัย
ท่านศุภชัยท่านสุภโชคท่านศุภณัฏฐ์ ส่วน
เดี๋ยวนะเสีย50,000ได้100,000
ไม่ใช่
ฮะ
เสียแสนได้แสน
ท่านสุภลักษณ์นะครับท่านสุภลักษณ์นะครับ
อะไรนะ
ฮะ
เยอะแยะโอ้โห ไอ้ไรนี่ขุดออกมาเงินเยอะแยะ
โอ้โห
บ้านไรนี่
ใครเงินเยอะนะ อ๋อคุณเงินเยอะใช่ไหม
สุภทร
ฮะ
สุภทร
สุภทรมันขอสุภทรได้ไหม
แต่ที่แน่ๆ พรุ่งนี้เนี่ย ธีรทรเสียกาแฟ
Tomorrow อุ้ม you pay for coffee.
ไม่ ไอโยง
นู่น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 อยู่หลังพี่นู่น
ไอโยงกาแฟล่าโยง
เอาร้านลอย
ไอ แบบ ร้านมันบอกว่าร้านมึงมันไม่อร่อยมึงจัดแบบสูตรแพงที่สุดเลย เฮ้ย พรุ่งนี้จริงจังนะ
Tomorrow be serious.
แล้วก็ ถ้าไม่ชนะใน 90 นาที
If we don't win in 90 minutes,
กูหักเงินเดือนคนละ 10% กูหักเงินเดือนคนละ 10% เลย
President deduct the salary 10%
ทั้งทีมเลย
for the whole team.
เพราะว่าถ้าโดย squad ที่เขาเล่นพรุ่งนี้เนี่ยเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย
Because they bring reserve team.
รับผิดชอบร่วมกัน
We need to take responsibility if we don't win in 90 minutes.
ต้องชนะ ในเวลา
Must win in 90 minutes.
ถ้าไม่ชนะในเวลา
If not win in 90 minutes,
ตัดเงินเดือนคนละ 10%
deduct 10% of salary.
พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
เฮ้ยลูกละ300,000ไง
Bonus 300,000 บาท per goal.
อะไรนะ
3 ลูกล้าน 3 ลูกล้าน 3 ลูกล้าน
กูก็ได้3 ลูกล้านกูไม่มีปัญหาโอเค
มาอีกแล้วไอ้ต่อรองมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วไอ้นี่ก็หนึ่งแล้วเนี่ยไอ้กัปตันนี่ก็หนึ่งแล้วไอ้นี่มาอีกหนึ่งแล้ว
3 ลูกล้านน่ะมึงยิง6 ลูกก็2 ล้านน่ะ
ฮะ6 ลูก2 ล้านเหรอ
อ้าวก็มันบอกว่า3 ลูกล้านก็ได้ไม่เป็นไร3 ลูกล้านไงเรา
คุณเดือนทรคุณอยู่เจลีคุณต่อรองแบบนี้ได้ไหม
ได้ครับเขาบอกได้ไม่ได้ครับผมชนะแมตช์นึง
ทำไมตะกุกตะกัก
แล้วยุ่งอะไรคุณยุ่งอะไร คุณมาจากเจลีเหรอคุณอะฮะ
เอ้าเป็น
คุณอยู่เจลีนี่คุณต่อรองแบบนี้เลยเหรอคุณอุ้ม
เปล่าครับ
ฮะ
3 ลูกล้าน 3 ลูกล้าน ไม่พวก90 นาทีเขาจะได้มีแรงเล่นไงใช่ปะล่ะ90 minutes อะ90 นาที
เอาไปเลย6 ลูกอะเอาไปอยากจ่ายคลายเครียดอยู่แล้วเนี่ย
โอเค นะก็คืนนี้ 4 ทุ่มครึ่งนอนแคมป์
Tonight 10:30 go to camp.
นะแล้วพรุ่งนี้ก็ เอาชนะ
Tomorrow get victory win.
นะเพื่อที่ไปต่อใน รอบต่อไปเราต้องเป็นแชมป์ทุกแชมป์
We want to be champion all trophy.
แล้วก็จากนี้ไปต้อง ชนะตลอด
Must win every game.
นะนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องเป็น
This is what we have to do.
ว่าดิ
โซลันโซลัน